ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็มาพบกับผมปาวคี WS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้มาอยู่ในเกมของ Free Fire นะครับผมมานะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ได้ เข้ามาในเกมของ Free Fire เรานั่นเองนะครับผม นะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ที่ผมจะเข้ามารีวิวนะครับผมก็คือกิจกรรมที่ทุกคนเห็นอยู่ในหน้านี้เลยนะครับผมเป็น pop-up แรกเลยนะครับผมเป็นกิจกรรมของเฟส 4นั่นเองนะครับผมแรกเป็น นะครับผมเซตนะจากเกมสูบนั่นเองนะครับผม นะครับซึ่งนี่ก็เป็น คอนเซปต์นะครับผมของกิจกรรมนี้เนาะในส่วนนี้นะครับผมสำหรับระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับผมเฟส 4นะครับผมแฟชั่นของมันก็มีแลเกมเซตนะครับจากเกมสูตรนะครับจะมารายละเอียดกิจกรรมนี้ก็จะเป็นระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับผมไปจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์เลยนะครับระยะเวลากิจกรรมประมาณ 1 สัปดาห์เต็มๆเลยเนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าภายในนะครับเป็นยังไงเนาะนี่เราได้เข้ามาสู่หน้าข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเข้ามาในรูปแบบของ Lucky Royale เนาะแบบสุ่มนั่นเองนะครับผมก็เช่นเดิมเลยนะครับผมเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับผมคือว่า ให้เราเลือกนะครับผมของที่เราไม่อยากได้2ชิ้นนะครับออกไปนะครับผมนะครับมาดูกันดีกว่าว่าผมจะเอาอะไรออกไปดีนะครับนี่เราก็สามารถเลือกได้2ชิ้นที่เราไม่อยากได้ออกไปนะครับสมมติผมไม่อยากได้นะครับผมในส่วนของ skin ปืน AN94 นะครับเนี่ย Booyah เนาะนะครับแล้วก็ ไม่อยากได้ในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนอันนี้ด้วย นะครับนี่ MP5 นะครับสมมุติผมไม่อยากได้2อย่างนี้นะครับหลังจากที่เราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราคลิกคำว่ายืนยันได้เลยนะครับผมให้เราคิดดีๆนะครับว่าเราจะเอาสองสิ่งนี้ออกไปจริงหรือเปล่าครับแต่ถ้าหากเรามั่นใจแล้วนะฮะว่าของที่เราไม่อยากได้นะครับผมแล้วคลิกถูกไปแล้วก็คลิกยืนยันได้เลยแบบผมนะครับนี่เราก็ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับเมื่อเลือกแล้วเราจะไม่สามารถกลับเข้ามาแก้ไขได้อีกแล้วนะครับคือเลือกแล้วเลือกเลยนะครับมา กดลงครับผมมาครับก็สมัครรอบแรกนะครับผมเราจะเสีย9 diamond ในการสุ่มนะครับรอบที่2จะเสีย99 diamond นะรอบที่399 diamond นะครับรอบที่4ก็299 399เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับจนสูงสุดอยู่ที่999 diamond นะครับผม นะครับซึ่งเราจะมาสุ่มให้ดูสักรอบหนึ่งไปคำเนียมแล้วกันนะครับผมสัก9 diamond ก่อนแล้วกันนะครับว่าเราจะได้รับผลดีขนาดไหนนะครับ 9 diamond ผมก็ขอแค่เป็นแค่ skin สเก็ตบอร์ดนะครับผมไม่ก็เป็นในส่วนของ skin กระเป๋านะครับสองอย่างนี้ก็พอแล้วอะไรอันหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมได้อันนี้แน่เลยก็ผมเกาะวิศวกรเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะได้รับอะไรเนาะเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยครับ9 diamond นะผม มาดูกันว่าเราจะได้รับอะไรนะครับ นะครับได้มาเป็นในส่วนของ skin ร่มชูชีพนะครับนี่ ร่มชูชีพนะครับผม Rebel Academy นะครับผมก็ พอรับได้นะคือว่าเป็นของที่เราพอรับได้เลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับนี่เรามีเซตแฟชั่นให้ดูนี่ เคไหมเคไหม นี่คือเซตแฟชั่นนะครับผมนี่ Booyah นะครับผมนี่เซตแฟชั่นครับดูเท่มากดูเท่จริงๆเห็นไหมครับนี่นะครับมายาลาบ มันคือเซตของมายาลาบนั่นเองนะครับแล้วออร์แกนิกนะเห็นไหมครับนี่มายาลาบแล้วก็ออร์แกนิกเนาะ ถ้าหากผมอ่านไม่ผิดนะครับนี่มายาลาบก็ดูเท่มากดูเฟี้ยวมากๆเลยนะครับดูแบบเป็นของ rare มีราคานะครับถ้าหากใครสุ่มได้ในการสุ่มเพียงแค่รอบเดียวนี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะถ้าสุ่มรอบเดียวเราได้รับมาเนี่ยนี่คือคุ้มเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณสุ่มหลายๆรอบแล้วไม่ได้อย่างเช่นคุณสุ่มจงครบ 999 diamond กว่าคุณจะได้มาครับว่ามาคุ้มไหมก็คือว่าคุ้มนะครับตีราคาเซ็ตนึงอยู่ที่ 999 diamond เนาะถ้าอยากได้2เซตเลยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 diamond นะครับผมเพราะว่าเซตหนึ่งตีไปราคาประมาณ 1,000 diamond แล้วเนาะลบ1 diamond เนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะก็ใครที่อยากสุ่มต่อก็สามารถสุ่มต่อได้นะสุ่มต่อได้เลยนะครับก็ของรางวัลในนี้อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าจะมีกล่องสุ่ม skin ปืน Booyah นะครับกล่องสุ่ม skin ปืน AP5 นะครับผมมีร่มซูชิมา Rebel Academy นะครับมีเซตมายาล่านะครับผมในส่วนของแล้วก็มี Riot นะครับเนี่ย นะครับเป็น skin สเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็ยังมีก่อนนัดล่าวิญญาณซึ่งเป็น skin เกาะศพนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีค่าคาชาเลนเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมครับเฟี้ยวมากนะครับนี่ยกขาด้วยนี่นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ skin กระเป๋านะครับเลเวล3เลเวล2นะครับนี่ให้ดู แล้วก็เลเวล1นะครับเห็นไหมครับผลรางวัลนี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ออร์แกนิกนะครับเป็นเซตออร์แกนิกนั่นเองนะครับนี่ เราสามารถเลือกใส่ได้นะครับอย่างเช่นคุณอยากใส่หมวกเดียวก็สามารถเลือกได้ครับหรือว่าอยากใส่แค่เสื้อเดียวนะครับก็สามารถใส่ได้ กางเกงอย่างเดียวก็สามารถทำได้นะรวมไปถึงรองเท้าด้วยนะครับผมคุณก็สามารถที่จะใส่แยกได้เซตนี้ก็เหมือนกันนะครับเซตมายาลาบคุณก็สามารถที่จะ เข้ามาใส่แยกได้นี่ นะครับผมดังนั้นนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาฝากนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมเฟส 4นะครับมายาลาบแล้วก็ออร์แกนิกนะฝาก2กิจกรรมนี้ไว้ด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากกับละคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราถ้าหากมีกิจกรรมใหม่ๆอัปเดตเข้ามาในเกม Free Fire ผมก็จะอัดคลิปนะคะมา ลงใน YouTube เพื่อบอกกิจกรรมดีๆให้กับเพื่อนๆในเกม Free Fire ต่อไปอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้แล้วก็ขอบคุณมากๆกับเราคนที่เข้ามาดูครับผม สวัสดีครับ